คุณผู้ชมผมพาไปดูภาพนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง เพราะว่าในชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เห็นภาพนี้แล้วก็ฮือฮากันมาก เป็นการอุ้มพระซึ่ง
อุ๊ย
พระแยกร่าง
อะไรเนี่ย
พระพุทธรูปก็แยกร่าง หลวงพี่ก็แยกร่างได้
อุ๊ยตอนแรกเจ้ยนึกว่าเฮ้ยหรือว่าเจ้ยสายตาสั้นหรืออะไรหรือเปล่าว่ามันเป็นภาพซ้อนๆ
ภาพซ้อน ถูกไหม
<chuckles>
เหมือนกันเลยจอย ตอนแรกพี่ดูแล้วเฮ้ยตายละตาเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมซ้อนขนาดนี้
เออ
ซ้อนออกมาถึง8ภาพด้วยกัน คุณผู้ชมว่ายังไง ผมแน่นอนครับ ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์คือ ไอตอนจังหวะถ่ายภาพมันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ มือถือหรือกล้องที่ใช้อ่ะ
โทรศัพท์มันสั่นเปล่า เออ
ไม่รู้มันอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิค
อืม
ในการกดแล้วก็ถ่ายภาพมันก็เลยติดออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
หรือถ้าเกิดบางคนอาจจะบอกเฮ้ย ปาฏิหาริย์หรือเปล่า มีความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าแล้วแต่จะมองกันแต่ถ้าผมมองผมว่ามันมาจากเรื่องของการถ่ายภาพมากกว่า แต่ทีนี้ครับคนที่เอาภาพนี้เนี่ย
ค่ะ
มาแชร์มาลงคุณผู้ชม เป็นภาพที่อุ้มหลวงพ่อบึงสามพันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้จัดมานาน 12 ปีแล้วนะ ภาพเพิ่งถ่ายเมื่อวานนี้นะครับ ในงานพิธีสมโภชองค์หลวงพ่อ ที่วัดคงสมโภชจังหวัดเพชรบูรณ์ ชาวเพชรบูรณ์บางส่วนก็บอกอุ้ยฮือฮาฮือฮาหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อ่ะนะครับ ก็แล้วแต่จะมองแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยนอกเหนือจากเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วมองในทางวิทยาศาสตร์หน่อยนะ คือมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยทำให้ภาพซ้อนมันก็เกิดขึ้นได้
อืม
อ่ะเราถามอย่างนี้ครับ คุยกับคุณสุดใจชื่นชมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสุดใจเป็นคนถ่ายภาพนี้ ยืนยันนะคะว่าก็ถ่ายปกติถ่ายหลายรูปด้วย รูปอื่นไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลย
แต่เป็นเมื่อเช้าตอนเชิญมาร่วมงาน
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เป็นภาพที่เห็นชัดเจนมาก
อันนี้ภาพนี้มีคนขอพี่เยอะไหม
ขอเยอะครับขอเยอะเขาก็ขอว่าขอภาพถ่ายก็ไม่มีกรอบที่ผมวงกรอบแดงเขาบอกขอภาพที่
มีอยู่รูปเดียวนี่แหละ รูปที่อุ้มหลวงพ่อ พระพุทธรูปอะ แล้วแยกร่างได้8ร่างแบบนี้
ผมก็เลยส่งให้เขา
ผู้ใหญ่บอกผมเนี่ยขนลุกขึ้นมาทีเดียวไม่ได้หลอกลวงใครนะ
แต่อันนี้คือยืนยันว่าไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไร
ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ไปทำอะไร ไม่ได้ดัดแปลงภาพใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ภาพนี้มีคนขอพี่เยอะไหม
ตัวของผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ครับ
ขอเยอะครับขอเยอะเขาก็ขอว่าขอภาพถ่ายไม่มีกรอบที่ผมวงกรอบแดงเขาบอก
ภาพที่เห็นปรากฏน่ะอันนี้พี่ใช้อุปกรณ์อะไรถ่าย
ผมใช้กล้องมือถือนะครับ
มือถือถ่ายเนาะ
ครับผม
ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไร
ไม่ครับผม
ภาพอื่นเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นครับผม
มีภาพเดียว
มีภาพเดียวครับ
คนที่เห็นภาพเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเขาตะลึงเขาขนหัวลุกเขาบอกไม่มันเหมือนปาฏิหาริย์ครับ
ตัวพี่ล่ะ
เราก็ดูคอมเมนต์จากคุณผู้ชมนะ
แปลกเนาะ
ปรากฏว่าก็มีผู้รู้เป็นกูรูเชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพ ก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำแบบนี้คุณผู้ชมครับ บอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยไงพอมันเกิดขึ้นมาทีนึงก็เลยอาจจะกลายเป็นภาพแปลกในความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ อืม
คือมันเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นได้จากการใช้มือถือถ่ายภาพนะครับ ส่วนประวัติขององค์หลวงพ่อบึงสามพันเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ค้นพบเจอในบึงสามพันล่างมาเมื่อ100 ปีที่แล้ว ชาวบ้านในพื้นที่ศรัทธาก็คือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่นะครับกราบไหว้ศรัทธากันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานครับ คุณผู้ชมพาต่อที่อีกหนึ่งประเพณี อุ้มพระดำน้ำ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดเถนพลายนะครับนี่ก็สืบทอดกันมายาวนาน หลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วแต่ละปีเนี่ยผู้ว่าพ่อเมืองครับก็จะมาทำพิธีด้วยตัวเองอุ้มองค์หลวงพ่อลงไปดำน้ำในแม่น้ำท่าจีน คือดำก็คือการส่งน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดเนี่ยสุพรรณใช่ไหมสิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลลอยหายไปกับสายน้ำแล้วก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆกลับคืนมาในชีวิตครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วย
สาธุสาธุ <chuckles> เนี่ยสวยงามทีเดียวนะคะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้